สวัสดีครับ วันนี้ Youteban Studio ก็จะมาอ่านนิยายเรื่องมหาศึกสามภพนะครับ ในตอนที่ สี่สิบห้า กันแล้ว ยังไงก่อนจะไปฟังก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ตอนนี้มีชื่อตอนว่า ดิ้นรน หุบเขาหมอกเย็นเยือก ข้างสระน้ำอันหนาวเหน็บ จั่วม่อแลดูน่าสะพรึงกลัว ร่างกายแดงก่ำราวกับกุ้งต้มตัวหนึ่งแดงดุจโลหิตจะหยดออกมา ดวงตาเต็มไปด้วยเส้นเลือดฝอย ซึ่งน่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อยามที่จั่วม่อยังคงอยู่ในลานบ้าน ร่างกายของมันราวกับกลุ่นก้อนเปลวเพลิงก้อนหนึ่ง แต่บัดนี้มันรู้สึกคล้ายว่าตลอดทั้งร่างเป็นท่อนฟืนแห้งสนิท ต่อมาก็จุดประกายไฟและลุกไหม้จนแตกปะทุ จั่วม่อเหลียวมองไปรอบๆ มึนงงเลอะเลือนทุกอย่างในสายตาดูเหมือนจะบิดเบี้ยวเสียไปหมด ซึ่งเป็นผลมาจากการเผาไหม้อันร้อนแรง สติสัมปชัญญะของมันเลอะเลือน ร้อน มันประหนึ่งว่าดิ้นรนตะเกียกตะกายอยู่กลางทะเลแห่งเปลวเพลิง คลื่นไฟโหมซัดใส่ไม่หยุดยั้งจนแทบหายใจไม่ออก ราวกับว่าอาจจะถูกแผดเผาเป็นเถ้าถ่านได้ทุกเวลา รับประทานหญ้ามังกรเพลิงลงไป เสียงอันเลือนลางห่างไกลลอยมากระทบโสตประสาทของจั่วม่อ จั่วม่อยัดหญ้ามังกรเพลิงใส่ปากตามสัญชาตญาณ คลื่นความร้อนไหลวาบจากปากลงสู่ลำคอ บูม มันราวกับขว้างหม้อบรรจุน้ำมันลงไปในกองไฟ จั่วม่อรู้สึกว่าทะเลเพลิงระเบิดกระจัดกระจายเปลวไฟละเอียดอ่อนร้อนเล่านับไม่ถ้วนแผ่ว่าไปทั่วอวัยวะภายใน ความร้อนแรงประหนึ่งเหล็กหลอมเหลวพุ่งผ่านตะลุยผ่านเส้นชีพจรของมันดุจดั่งคลุ้มคลั่งอาละวาด อ้า จั่วม่อไม่มีปัญญาสะกดกั้นเสียงกรีดร้องของมันได้ กระแสความร้อนแผดเผาโลดแล่นขึ้นสมอง ศีรษะอันเปราะบางของมันไม่ต่างจากถูกนาบด้วยเหล็กไฟเผา ฟุบทันใดนั้นเปลวไฟลุกพรึบขึ้นบนล่าง ไหม้ลามไปอย่างรวดเร็ว ภายในชั่วกระพริบตาเดียว เสื้อผ้าทั้งหมดของมันก็เปลี่ยนเป็นกองเพลิง สลายเป็นเถ้าในชั่วอึดใจ แต่ที่น่าประหลาดก็คือเปลวเพลิงกลับไม่ได้สร้างบาดแผลแก่จั่วม่อแม้แต่น้อย จั่วม่อเปลือยกายล่อนจ้อนตลอดทั้งร่างแดนฉานประดุจโครงกระดูกโลหะที่เพิ่งออกมาจากเตาเผาคลื่นกระแสลมร้อนรอบกายสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนด้วยตาเปล่า อา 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 เสียงกู่ลึกล้ำกลึงก้องโหยหวนไม่ผิดอันใดกับสัตว์ร้ายใกล้ตายตัวหนึ่ง เส้นโลหิตทุกเส้นโป่งพองคล้ายเหล็กเส้นที่กำลังลุกไหม้ ปกคลุมไปทั่วร่างดุจตะข่าย สนอหูยิ่งนัก ผูเยามองจากด้านข้าง สีหน้าเคลิบเคลิ้มมึนเมา ทอดถอนชมเชย โอ้ ความเจ็บปวดที่แสนลึกลงไปถึงวิญญาณ นานเท่าใดแล้วที่ไม่ได้ฟังเสียงอันน่าลุ่มลึกถึงเพียงนี้ น่าหวนหาจริงๆ อ่า อ้า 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 จั่วม่อสูญเสียสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์ มันคล้ายสัตว์ร้ายที่ร่างกายลุกไหม้ท่วมตัว แหกปากกู่ร้องตามสัญชาตญาณ เปลวไฟดูราวกับไม่ค่อยพอใจที่จะวิ่งอยู่ภายในร่างกายของมัน พากันเจาะทะลุผิวหนังออกมาลุกฮือ ห่อหุ้มตลอดทั้งร่าง กลับกลายเป็นกองเพลิงกลุ่มหนึ่ง หากจั่วม่อมีสติแจ่มใสอยู่ในชั่วขณะนี้ มันจะต้องตื่นตะลึงเมื่อพบว่าไฟที่กำลังโหมไหม้รอบกายมัน เป็นเพลิงสีแดงเข้มอันเย้ายวนใจ คล้ายคลึงกับเปลวเพลิงในทะเลแห่งจิตสำนึกของมันอย่างยิ่ง มองเห็นเปลวไฟแดงจัดที่เต้นเล้าอยู่อย่างดุเดือดบนร่างจั่วม่อ ในตาของผู้เยาว์มืดมนลงในบันดล มุมปากยกยิ้มจางๆ ไม่ทราบว่ากำลังนึกถึงเรื่องราวอันใด เสียงกู่ร้องของจั่วม่อยิ่งมายิ่งแหบลึก ทั้งโหยหวนสุดใจ เปลวไฟทั่วร่างดูเหมือนจะทรงพลังขึ้นเรื่อยๆ ผู้เยาว์สีหน้าแปรเปลี่ยนนิ่งงันไปครู่หนึ่ง ดวงตาค่อยกลับเป็นปกติ พึมพำกับตนเอง เอาเถอะ เมื่อเป็นคนที่เจ้าเลือก ข้าจะลองให้โอกาสดูสักครั้ง จบคำ พันจี้ดัชนีชัยจั่วม่อ จั่วม่อดุจถูกฟาดด้วยค้อนมหึมา ปลิวลิ่วไปล่วงในสระน้ำเย็นเยือก ท่ามกลางสะเก็ดน้ำกระสาดกระเซ็นละลอกหนึ่ง จั่วม่อประหนึ่งหินหนักก้อนหนึ่ง พอหล่นลงในสระก็จมดิ่งอย่างรวดเร็ว ที่พิสดารพันลึกก็คือเปลวไฟสีแดงเข้ม ซึ่งลุกโหมรอบร่างมันกลับไม่ได้รับผลกระทบจากน้ำแม้แต่น้อย ยังคงเต้นเร้าโหมไหม้อย่างบ้าคลั่งดุจเดิม ช่วงเวลานี้เอง สายธารน้ำแข็งในทะเลแห่งจิตสำนึกของจั่วม่อ พลันเริ่มถาโถม กดทับอยู่ข้างหน้า เหล่าผลึกน้ำแข็งที่อัดแน่นอยู่ภายในธารน้ำแข็งถูกผลักดันด้วยแรงที่มองไม่เห็น ไหลอย่างช้าๆ ค่อยๆม้วนตัว เร่งการเคลื่อนไหวเร็วขึ้นเรื่อยๆ ธารน้ำแข็งตรงแนวอันเงียบสงบ ภายในชั่วกระพริบตาเดียว ก็แปรสภาพเป็นแม่น้ำที่มีแต่ปานกระบี่ใหญ่น้อยสุดคณานับ แล่นผ่านไปทั่ว ฟู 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 เหล่าปานกระบี่เหินลิ่วไปตามผิวน้ำแล้วทะยานขึ้น พุ่งโถมเข้าใส่เปลวเพลิงที่อยู่รอบๆฝั่งแม่น้ำ ทันทีที่เจตจำนงน้ำแข็งทิ่มแทงใส่เปลวเพลิงที่เต้นเร้าอยู่ด้านข้างชายฝั่ง เรื่องราวเหนือคาดพลันอุบัติขึ้น ในทะเลแห่งจิตสำนึกเปลวเพลิงเมื่อถูกปราณกระบี่จู่โจม แทนที่จะอ่อนโทรมลงกลับลุกโชนท่วมฟ้า แม้กระทั่งดวงดาวที่ลอยคว้างอยู่กลางเวหายังแทบจะถูกไฟผลาญไปด้วย มีเพียงป้ายหินสุสานอันปกคลุมไปด้วยเมฆดำเท่านั้น ที่ไม่ได้รับผลกระทบใดแม้แต่น้อย ภายในแม่น้ำธารน้ำแข็ง ผลึกน้ำแข็งกระเพื่อมลงอย่างไม่หยุดยั้ง ยิ่งนานยิ่งดุร้ายรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เจตจำนงกระบี่ไร้ที่สิ้นสุด หอบเอาหมอกขาวอันกว้างไพศาล พุ่งเข้าใส่ทะเลเพลิงอย่างไม่ออมลัง ร่างกายภายนอกของจั่วม่อปรากฏความเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ใจไปพร้อมกับชั้นน้ำแข็งบางๆ ชั้นหนึ่งห่อหุ้มตลอดทั้งร่างอันล่อนจ้อนของมัน แต่ในชั่วพริบตาเดียวก็ละลายหายวับไป จากนั้นชั้นน้ำแข็งก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแล้วละลายหายวับไป แล้วปรากฏอีก สับเปลี่ยนหมุนเวียน ซ้ำแล้วซ้ำเล่านับครั้งไม่ถ้วนสระน้ำเย็นไม่ได้ลึกเท่าใด จั่วม่อจมลงไปถึงก้นสระอย่างรวดเร็ว ความเย็นที่ก้นสระยังเย็นเยียบยิ่งกว่าบริเวณผิวน้ำหลายเท่า ไม่มีกุ้งหอยปูปลาให้พบเห็น ราวกับว่าได้รับการส่งเสริมจากความเย็นภายนอก แต่ละครั้งที่ชั้นน้ำแข็งบางๆปรากฏขึ้น ระยะเวลาที่มันคงอยู่เนิ่นนานยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเปลวเพลิงรอบกายจั่วม่อก็ไม่ได้อ่อนโทรมลงเลยแม้แต่น้อย พวกมันยังคงโหมไหม้แผดเผาอย่างพิสดารอยู่ใต้น้ำ ทันใดนั้นลำแสงอ่อนโยนวาบขึ้นที่กลางหน้าอกของจั่วม่อ ลำแสงนั้นพลันหมุนโคจร ผ่านเส้นชีพจรปราณทั่วร่าง ทุกที่ที่ลำแสงแล่นผ่าน เปลวเพลิงจะหดหายแคบลง แต่ในไม่ช้าเพลิงไฟก็กลับมาเต้นเร้าดังเดิมอีกครา จั่วม่อคล้ายผ่านเข้าไปในสภาวะอันพิสดารล้ำลึกประการหนึ่ง สูญเสียการควบคุมร่างกายไปโดยสิ้นเชิง มึนๆงงๆเลอะๆเลือนๆ คลับคลายคลับคลามันรู้สึกเหมือนกำลังถูกเผาอยู่ในเตาหลอม แล้วทันใดนั้นก็ถูกโยนไปยังขั้วโลก กลับไปกลับมาไม่มีที่สิ้นสุด แต่ไม่ว่าจะทุกข์ทรมานเพียงใดมันก็มีช่องว่างให้ดิ้นรนเอาตัวรอด อย่าได้ลืมเลือน ต่อให้ต้องตายท่านมิอาจลืม เสียงนั้นพลันปรากฏขึ้นอีกคราราวกับอ่างน้ำเย็นเทราดลงบนศีรษะของจั่วม่อ สติสัมปชัญญะฟื้นคืนเป็นแจ่มชัดในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่เมื่อมีสติรู้ตัวขึ้นมาความเจ็บปวดสุดขั้วจากการแผดเผากับความเย็นเยือกเสียดกระดูกก็ถาโถมเข้าใส่ ราวกับคลื่นน้ำท่วมทับอย่างหฤโหด อา มันอดไม่ได้ต้องอ้าปากกรีดร้อง น้ำสระเย็นเยียบไหลบ่าเข้าไปในปากมันในบันดล ไม่มีสิ่งใดสามารถอธิบายความรู้สึกของมันในเวลานี้ได้ ทั่วร่างถูกเผาผลาญอย่างดุเดือด ความเจ็บปวดสุดขั้วจากการที่เลือดเนื้อและกระดูกต้องถูกเผาไหม้ทีละน้อยทีละน้อย แทบจะทำให้มันสิ้นสติไปอีกครา ส่วนน้ำในสระที่ไหลลงไปในปากก็เกือบจะแช่แข็งมันเป็นก้อนน้ำแข็งจากภายใน สติและจิตใจที่เพิ่งแจ่มชัดขึ้นมาพลันกลับกลายเป็นเลอะเลือน เลื่อนลอยอีกหน นี่คือด่านจูจี้หรือ นี่เป็นพลังของหญ้ามังกรเพลิงหรือ ความฝันนั้น ในความเลอะเลือนมึนงงมือของจั่วม่อคลายออก แล้วทันใดนั้นก็กำหมัดเกร็งแน่นร่างของมันงอโค้ง รวบรวมเรี่ยวแรงทั้งร่างในชั่วพริบตา ดวงตาเบิกกว้าง แดงฉานดุจโลหิต ผู้ใดหรือ ผู้ใดอยากควบคุมข้า ผู้ใดเปลี่ยนไปหน้าข้า ลบความทรงจำของข้าหรือ ผู้ใด ฝีมือผู้ใด ฝีมือผู้ใดกระทำมารดามันเช่นนี้ จากส่วนลึกในจิตใจความคิดมากมายนับไม่ถ้วนไหลผ่านโดยไม่อาจควบคุม จากส่วนลึกของร่างกายบังเกิดความเจ็บปวดที่เลือดเนื้อถูกเผาไหม้และความเย็นเยียบทะลุกระดูก ภายในดวงตาอันเต็มไปด้วยโทสะเปลวเพลิงถูกกลืนกินโดยกระแสน้ำสีโลหิต ฝีมือผู้ใด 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 ไอ้บัดซบตัวใด สารเลว โลหิตในอกมันคำรามกึ่งก้อง ความโกรธแค้นและความโศกสันจากส่วนลึกของหัวใจระเบิด เปลี่ยงดุจภูเขาไฟปะทุ ในทันทีทันใดมันกลืนกินทั้งไฟทั้งน้ำแข็งไปจนหมดสิ้น จั่วม่อเหมือนถูกคำสาปควบคุมผนึกพลังทั่วร่างสู่กำปั้น กระแทกหมัดออกไปสุดแรงเกิด พร้อมกันนั้นก็บังคับเปลวเพลิงแดงเข้มอันเย้ายวนหลอมรวมลงไปในหมัด หมัดนั้นกระแทกใส่ผนังหินด้านข้างสระอย่างหนักหน่วง ตูม โดยมีหมัดของจั่วม่อเป็นศูนย์กลาง รอยแตกบนแผ่นหิน แล่นเปียเป็นรูปใยแมงมุม รอยไหม้เกรียมแผ่กระจายว่าเป็นวง จากศูนย์กลางของการอัดกระแทก ตูม อีกหมัดหนึ่ง เศษหินกระเด็นว่อนในน้ำ บางเศษพุ่งเฉียดร่างของจั่วม่อ สร้างบาดแผลจำนวนหนึ่ง โลหิตสดๆ พลั่งพลูออกมา ละลายปะปนไปกับน้ำในบันดล ตูม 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 สองหมัดรัวเป็นชุด จั่วม่อติดอยู่ในสภาวะหลงลืมตัวตนอย่างสิ้นเชิง ดวงตาแดงฉาน เส้นเอ็นปูดโปน ระดมหมัดกระแทกใส่ผนังสระอย่างบ้าระห่ำ ก้นสระอันเงียบสงบเปลี่ยนเป็นเดือดพล่านปั่นป่วนในพริบตา ข้างสระน้ำผู้เยาว์ค้นพบว่าพื้นสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ทอดตามองน้ำวนที่ปรากฏขึ้นบนผิวน้ำ สีหน้ามันราบเรียบเฉื่อยชา ยกมือขึ้น คีบจับหยดน้ำเล็กๆที่กระเซ็นออกมาจากสายน้ำตก จากนั้นผายมือออกเห็นหยดน้ำลอยอยู่บนเหนือฝ่ามือ กลมเกลี้ยงใสกระจ่าง สะท้อนแวววาวอยู่ในดวงตาสีเลือดของมัน เจ้ายังคงไม่ยอมลามือ เจ้ายังคงเชื่ออย่างโง่งม ว่าคนอย่างมันจะสามารถสยบเปลวเพลิงแห่งอสูรฟ้าได้ รอยยิ้มเยาะหยันจางๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของผู้เยาว์ขณะที่กล่าวอย่างเนิบนาบ เจ้าเป็นเช่นนี้เสมอ เป็นเช่นนี้เสมอ ไม่เคยฟังข้าเลย ผ่านไปสามพันปีเจ้ายังคงดื้อรั้น หรือเจ้าไม่เคยทราบเลย ว่าทางที่เจ้าเลือกมักโง่เขลาเบาปัญญาเสมอมา ผู้เยาว์เป่าลมออกมาเบาๆ หยดน้ำอันสมบูรณ์พร้อมที่ลอยอยู่บนฝ่ามือ พลันเปลี่ยนเป็นละอองหมอกกระจายหายไปในอากาศ ข้าเหนื่อยหน่ายกับการกระทำของเจ้ามานานแล้ว ผู้เยาว์ปรบมือเบาๆ สีหน้าเฉยชา การสั่นสะเทือนใต้ฝ่าเท้าหยุดชะงักขาดหาย สระน้ำกลับสู่สภาวะสงบเสงี่ยมดังเดิม จบสิ้นแล้ว ริมฝีปากบางเฉียบของผู้เยาว์เชิดขึ้น พลางยักไหล่ ฮ่าฮ่าฮ่า มันย่อมมิอาจสยบเพลิงอสูรฟ้าได้ ทางเลือกอันโง่เขลาเบาปัญญาของเจ้าได้รับการพิสูจน์อีกครั้ง จบคำเย้ยหยันก็หมุนตัว แต่เพียงเพิ่งหันหน้าไปทันใดนั้นก็ชะงักกึก ปากอ้าขึ้นเล็กน้อย นี่มัน ภูเขาสุญญตา ซินหยานผู้กำลังดำดิ่งอยู่ในฌานพลันเบิกตาโพง มันกระโดดผุก ร่างหายวับไป ภายในชั่วกระพริบตาก็ปรากฏกายที่ยอดเขา ไม่กี่อึดใจต่อมา เผยเยียนหลาน หยานเลอ และสือฟงหลงทะยานเข้ามาสมทบ พากันปรากฏกายขึ้นด้านข้างมัน ทั้งสี่สบตากันวูบ พวกมันล้วนแหงนหน้ามองท้องฟ้าด้วยใบหน้าตื่นตะลึง ตงฝู เทียนทรงจื่อกำลังตรวจดูรายชื่อที่หวีป่ายเขียนขึ้นมา นี่เป็นจงหมินเอียนศิษย์ของจั่วเหมยเทียน เทียนทรงจื่อพยักหน้าตั้งข้อสังเกตว่า ในตงโฝหากกล่าวถึงพลังฝีมือระดับจั่วเหมยเทียนกับซินหยานในอดีตจั่วเหมยเทียนดุร้ายอำมหิตยิ่งทุกผู้คนล้วนเกรงกลัวมันนี่มีส่วนคล้ายกับซินหยานไม่น้อยแต่ข้ายังสงสัยว่าศิษย์ของมันจะเป็นเช่นไร หวีป่ายกล่าวอย่างนอบน้อม ศิษย์เคยพบหน้าจงหมินเอี้ยนหนหนึ่งแม้ว่าไม่ได้ปะมือกันจริงจังแต่ประเมินจากความเยือกเย็นของมันเกรงว่าคนผู้นี้ไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใด ฮ่าฮ่ายอดฝีมือรุ่นเยาว์สักกี่คนที่เจ้าเรียกว่าไม่อ่อนแอได้ยินว่าจัวเหมยเทียนทุ่มเทสมาธิจิตใจไปกับศิษย์ผู้นี้ไม่น้อยเป็นธรรมดาที่มันย่อมไม่อ่อนแอ เทียนทรงจื่อหัวเราะฮ่าฮ่าแต่ไม่แน่ว่าตงฝูอาจเป็นโลกของเจ้าจงหมินเอียนแล้วก็เหวยเซิงของสำนักกระบี่สุญญตาแล้ว ศิษย์จะไม่ทำให้สือฟูผิดหวัง หวีป่ายตอบอย่างเคารพ เทียนทรงจื่อโบกมือ อย่าได้ใส่ใจกับของไร้สาระเช่นชื่อเสียงมากเกินไปข้าเพียงหวังว่าเจ้าจะสามารถปกป้องตนเองได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก อันรากฐานของบรรพชนนี้ข้าอาจไม่อาจตัดใจอยู่บ้างแต่ความปลอดภัยของเจ้าย่อมสำคัญยิ่งกว่าสิ่งใดทั้งหมด หวีป่ายสถานขึ้นทางล่างตอบรับอย่างตื้นตันว่า ศิษย์ทราบแล้วท่านอาจารย์ เห็นสีหน้าหวีป่ายยังเต็มไปด้วยความกังวลเทียนทรงจื่ออดไม่ได้ต้องปลอบโยนข้าเป็นซือฟูเพียงวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่าได้วิตกกังวลมากจนเกินไป หากมีบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆฮ่าฮ่าตาเฒ่าอย่างพวกข้าจะขวางเบื้องหน้าพวกเจ้าเอง จากมุมสายตาพลันพบเห็นนามหนึ่งอยู่บนรายชื่อต้องรู้สึกประหลาดใจอยู่เล็กน้อย อืมไฉนมีจั่วมอจากสำนักกระบี่สุญญตาอีกคนมันพิเศษที่ใด ยามแรกที่ศิษย์ได้ยินชื่อมันมันมีเรื่องขัดแย้งกับจงหมินเอียง กับศิษย์สำนักตงฉีอีกผู้หนึ่งเนื่องจากมันเป็นเกษตรกรปานศิษย์ตั้งใจว่าจะช่วยมันแก้ไขปัญหาสักครามีคาดถึงกับใช้เจตจำนงกระบี่ออกมา หวีป้ายเสริมอีกประโยคนึงว่ามันยังไม่ได้เข้าสู่ด่านจูจี้ด้วยซ้ำ โอ้ เทียนทรงจื่อสีหน้าแปรเปลี่ยนตัวอันตรายอีกผู้หนึ่งจากสำนักกระบี่สุญญตางั้นหรือ บรรลุเจตจำนงกระบี่ก่อนเข้าสู่ด่านจูจี้พรสวรรค์เช่นนี้ก็หาได้ยากนักนับว่าสวรรค์ประทานพรแก่สำนักกระบี่สุญญตาอย่างแท้จริง ระหว่างคำพูดของมันเห็นได้ว่าค่อนข้างอิจฉาอยู่ไม่น้อยในช่วงเวลานี้เองสีหน้ามันพลันแปรเปลี่ยนอย่างกระทันหัน ทะยานร่างออกนอกหน้าต่างในทันทีหวีป่ายอึ้งวูบหนึ่งก่อนจะรีบตามติดออกไป มันเห็นเพียงเทียนทรงจื่อจ้องเขม็งไปยังท้องฟ้าด้วยสีหน้าประหวั่นพลันพรึง ในเวลาเดียวกันบนยอดเขาดอกเหมยแห่งสำนักกระบี่ตงฉี บุรุษผมยาวในอาภรณ์ดำผู้หนึ่งยืนหยัดต้านลม ใบหน้าแตกตื่นเบิกตากว้าง แหงนมองไปยังท้องฟ้านภาอันกว้างไกล ก็จากคนแปลนะครับผม จากตอนนี้เป็นต้นไปขอเปลี่ยนคำว่าเขตปกครองเป็นอาณาจักรนะครับ ก็เช่นเขตปกครองนภาจันทร์นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นอาณาจักรนภาจันทร์นะครับ ก็ยังไงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ตอนต่อไปมีชื่อตอนว่าด่านจูจี้นะครับ